พี่ชายครับรถพี่ชายไม่ค่อยสะอาดหนูหนูทำความสะอาดรถให้ไหม
ฮะ ฮะ
หนูหนูล้างรถให้ไหมพี่ชาย รถพี่
คิดตังค์ปะเนี่ย
คิดตัง
<laughs> แต่ผมชอบให้มันมีหิมะอะ
สองร้อยเองพี่ชาย
ฮะ
สองร้อยเองกำไรหนูได้แค่ห้าสิบเอง
โอ้ผมไม่ได้พกตังค์มาเลย
โอนได้
แต่ผมชอบให้มันเป็นหิมะเนี่ยผมอุตส่าห์ไปคุกหิมะมาเลยเนี่ย
สาวๆไม่ชอบนะ
ฮะ
สาวๆอาจจะไม่ชอบก็ได้ไง
ไม่ไม่เป็นไรผมชอบคนเดียวพอ
ขอบคุณสองร้อยดวงครับแต่ว่าหนูหนูจะหาตังค์ไปซื้อข้าวขนมกินแน่หมา
อ่ะโอเคโอเคอ่ะล้างสองคันเลยคันนี้ด้วยคันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยโอเค
ครับ
สี่ร้อยนะคะ
ครับกระเป๋าอะไรเอ่ย
หนูกระเป๋าหกแปดแปดครับ ซ่อมได้ไหมซ่อมเจ็ดร้อย
ไม่เป็นไรคุณซ่อมมาเลย
โอเค
อ่ะเอาไปทิป
อยู่ได้อยู่ นี่สะอาดเยี่ยมอ่อง
โอ้โห คันนี้ด้วยคันนี้ด้วยคันนี้ด้วย
ครับ <laughs> เขาให้มาเท่าไหร่หนูลืมดู นี่ หนูเก่งไหม
ครับเก่งมากขอบคุณครับ
ต่อไปใช้บริการหนูได้อีกนะหนูรับไปซ่อมนอกเมืองก็รับ ที่เกาะไม่รับ
โอเค นี่อะไรอะอะไรการช่างนะ
หนูเป็นยางในออโต้คาร์เคลื่อนที่
อ๋อ ราคาเคลื่อนที่ซะด้วยทำคนเดียวเหรอฮะ
ถูกต้อง ทำคนเดียวครับหนูหาตังค์เลี้ยงลุงลุงหนูพิการ
อ๋อ โหน่าสงสาร
ใช่ครับลุงหนูขับรถก็เองก็ไม่ค่อยได้หนูต้องหาตังค์มาเลี้ยงลุงไม่รู้ลุงจะอยู่กับหนูได้อีกนานแค่ไหนหนูก็แค่อยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเลี้ยงลุงให้ได้เยอะๆอยากให้ลุงได้กินของอร่อยอร่อย
เฮ้อเศร้า เศร้า ชิงดิ้นก่อนเลย คือ ไปทำงานทำการนะ
พี่พี่สาวพี่ชายครับ
ครับ
ล้างรถไหมครับหนูล้างให้คิดสองร้อย
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ อุ๊ยอุดหนุนเด็กเขาหน่อยสิ
อ๋อ ล้างก็ได้ครับ
โอเคครับสองร้อยนะคะกระเป๋าหกแปดแปดเดี๋ยวหนูล้างให้แบบละเอียดสะอาดเตรียมอองเลย <laughs> ขอบคุณครับ ถ้าซ่อมแล้วก็ล้างหนูหนูคิดให้เจ็ดร้อย หนูขาดทุนด้วยแต่ไม่เป็นไร
อุ๊ย
สนใจไหมครับ
คือเพิ่มเพิ่มอีกห้าร้อยใช่ไหมครับ
เออใช่ครับซ่อมให้ด้วย
ได้ครับได้
หกแปดแปดครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงครับ ขอบคุณครับ ชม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  การบริการเขาต้องทำด้วยใจ ลุง ลุง ลุงหนูอยู่นี่ อ้าว ลุง หนูเก่งไหมลุง หนูหาแต่หารายได้มาช่วยลุงเลยนะเนี่ย
ซ่อม
ขอบคุณ
เสร็จแล้วครับพี่
รถด้วยเหรอ
ครับ
ชาย
ขอบคุณครับ
คิดกล่องเท่าไหร่อ่ะ
หนูหนูหนูคิดให้ราคาพิเศษทั้งล้างทั้งซ่อมเจ็ดร้อย ปกติคิดแปดร้อย
โอ้โห แล้วมีกี่กล่องแล้วในตัวตอนนี้
หนูหนูมีเหลือหนึ่งกล่องสุดท้ายกับกับน้ำยาล้างรถอีกห้า
ไปทำเพิ่มไหมล่ะมีตังค์ไหม
มีตังหนึ่งหมื่นหนึ่งพันในตัว แต่บ่มีเหล็กดิ นี่หนูก็ล้างรถให้พี่ชายกับพี่สาวสองคนนี้ด้วย เป็นไง
เดี๋ยวพี่เขาให้เงินเปล่า
ให้มาคนละสองร้อย
โอ้โหล้างโคตรแพงเลยสองร้อย
แล้วก็น้ำ
สองร้อยห้าสิบ
น้ำยาฮะสองร้อยน้ำยาล้างรถมันร้อยห้าสิบหนูคิดเอาเอาเข้าเนื้อแค่ห้าสิบเอง
ใช่เดี๋ยวพี่ให้ไปห้าร้อยนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ บอกแล้วว่าทิปไง
หนูดีใจมากเลยดีใจมากขอบคุณค่ะ
โอ๊ยขอโทษครับ เองจ้างล้างให้ข้าด้วย
<laughs> น้องเขามาลาก็ สองคันไปเลย
อืมทำงานหนักมาก
ไปอยู่นะ
หนูหนูหนูล้างรถแล้วก็ซ่อมรถให้ลุงแล้ว บริการถึงใจ ยางในออโต้คาร์ สีเหลืองไม่เห็นหรอ นักร้องพิการ